สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกงปลาย่างนะคะ ใส่หยวกค่ะ แล้วก็มีดอกกล้วยนะคะ หรือว่าปีน่ารักตะมุตะมิเลย หม้อเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่หยวกไปก่อนค่ะ วันนี้เราจะแกงแบบบ้านๆนะคะ ระหว่างที่หม้อเดือดนะคะ เราก็สับสับเช็คเช็คนะคะ หัวปลีค่ะ ก็สรรพคุณหัวปลีนะคะ ให้น้ำนม เร่งน้ำนม โอเค โอ้ย น่าทานค่ะ เดี๋ยววันหน้าจะไปทำให้เพื่อนๆทานก่อน ทีนี้นะคะก็ใส่พริกเครื่องแกงลงไปเลยค่ะ เป็นน้ำพริกดำนะคะ อืม โอเค แล้วเราก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ ปลาแห้งนะคะ เราก็แช่น้ำไว้แล้วค่ะ มันก็จะหยาบๆหน่อย แล้วเราก็จะใส่อย่างนี้ไปเลย แล้วก็มีเป็นเห็ดด้วยนะคะ เห็ดขอนขาว แล้วก็มีปลาหมึกค่ะ ใส่ลงไปเลยใบชะพูค่ะ แล้วก็มีตะไคร้นะคะ แล้วก็มีส้ม เราจะเอาจุ่มล้างลงไปเลย น้ำเดียวกันนี้ได้ ใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะ โอ้ยหอมมากเลย หอมใบชะอมกับใบชะพู อืม แกงปลาย่าง หอมมากเลยค่ะ แล้วก็จะตั้งไว้นานๆนะคะ ปลาของเราก็ได้เปื่อยแล้วนะคะ ปรุงรสก็ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ชูรสค่ะ แค่นั้นค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรมาก ก็ ก็เสร็จแล้วนะคะ แม่โยเกิร์ตก็จะจะตักไปกินแล้วค่ะ โอ้ แกงปลาย่าง ต้มโคล้ง บ๊ายบายค่ะ เสร็จแล้วจ้า บ๊ายบาย อะตอนอีกก่อน อะตอนอีกก่อนปิด